สวัสดีครับเจมมาโตะมาแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กับของฟรีนะครับ ที่โคตรน่ารักบอกเลยนะครับ เป็นของฟรีจากกิจกรรมหมูเด้งนั่นเองนะครับ กิจกรรมเล็กๆนะครับ มาแบบไวๆนะ แล้วก็ต้องบอกว่าไม่มีของขายนะครับ เป็นของแจกฟรีทั้งนั้นเลยด้วย ตัวกิจกรรมหมูเด้งนะครับ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายน แล้วก็อยู่ยาวๆเลยไปจนถึง ประมาณวันที่ 3 ธันวาคมเดือนหนึ่งประมาณเดือนหนึ่งนะครับ กิจกรรมเนี้ยง่ายๆ เข้ามาเล่นเกมแล้วก็รับของหมูเด้งไปเลยฟรีๆ ไม่มีของขายนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ากิจกรรมนี้แจกฟรีอย่างเดียวนะ นอกจากตัวเขาเรียกว่า อะไรอะ ของฟรีหมูเด้งแล้วเนี่ย เรายังมีแบบ social zone เป็นย่านหมูเด้งนะครับ ให้เข้าไปหาน้องหมูเด้งกันได้จริง ๆ ด้วยนะ เดี๋ยววันนี้มีแบบ preview มาให้ดูกันนิดหน่อยนะครับ เริ่มกันที่กิจกรรมก่อนนะครับ กิจกรรมเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเริ่มตั้งแต่วันที่ 4 นะครับ ไปจนถึงวันที่ 3 เดือนหน้านะ ก็ไม่ยากเลยกิจกรรม อันแรก นะของจะมีทั้งหมด 5 ชิ้น 1 2 3 4 ชิ้น 4 ชิ้นด้วยกันนะครับ ชิ้นแรกก็ที่พี่ใช้อยู่นะครับ เป็นภาพโปรไฟล์หมูเด้งนั่นเอง น่ารัก นะ น่ารักสุดๆนี่อันนี้อันแรกก่อนเป็นแบนเนอร์ก่อนแบนเนอร์ชื่อว่าแบนเนอร์หมูเด้ง อันนี้ก็จะเป็นแบนเนอร์น้องหมูเด้งกำลังโดนแบบน้ำสาดไปนะครับ อันนี้แค่เข้าเกมมาได้เลยนะครับ เข้าเกมมาได้เลย ต่อมานะครับ ภาพโปรไฟล์หมูเด้งนี่อวตารหมูเด้งตกใจที่โดนแบบน้ำสาดนะครับ หมูเด้งหน้าเหวอ อันนี้เนี่ยเข้ามาเล่นโหมดโดดร่ม 5 เกม หรือ Booyah 1 เกมนะครับ ในโดดหมด <laughs> ร่มโหมดโดดร่มนะครับ ก็จะได้ตัวอวตารหมูเด้งไปเลยนะครับ ง่ายไหมง่ายนะ ต่อมานะครับ เห็นกางเกงตัวนี้ไหม แจกฟรีกางเกงนี้แจกฟรีนะครับ เป็นกางเกงหมูเด้งใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลย อันนี้เนี่ยเข้ามาเล่นโหมดโดดร่ม 10 เกม หรือว่า Booyah 3 เกม คือมีเวลาให้เดือนหนึ่งไงก็เล่นถึงนะครับ นี่ก็จะมีเป็นหมูเด้ง 6 ตัวในกางเกงนะครับ มีหมูเด้งแบบน่ารัก หมูเด้งแบบ ตกใจ นะครับ หมูเด้งโกรธนี่ จ้องจะสวบนะครับ หมูเด้งแบบเหวอ นะ หมูเด้งนอนหลับ แล้วก็หมูเด้งวิ่งหนีนะ น่ารักมาก นี่เป็นตัวละครผู้ชายนะครับ ตัวผู้หญิงใส่ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ดู ผิด นี่ อันนี้คือผู้หญิงใส่ น่ารักไหม โคตรน่ารัก นี่ และสุดท้ายที่พี่ว่าน่ารักสุด แอบแอดมาใช้ก่อน เพราะว่าอยากใช้ก็คือไอโซหมูเด้งนะครับ ไอโซหมูเด้งอันนี้ก็แจกฟรี ดู โคตรน่ารัก เป็นหมูเด้งเวอร์ชันแบบน่ารักน่ารักนะครับ ไม่ได้กำลังจะสวบใคร ด้านหน้าเป็นแบบน่ารัก ด้านหลังก็คือเป็นตุ่มหมูเด้ง น่ารัก โอ้โห โคตรน่ารักบอกเลยนะ แจกฟรีหมดเลยด้วย 4 อันนะครับ นอกจากนี้ยังมีย่านหมูเด้งนะครับ เดี๋ยวพาให้ดูแบบไวๆแล้วกันสำหรับตัวย่านหมูเด้งว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มาแล้วนะครับ มาถึงย่านหมูเด้งแล้ว นี่นะเราก็จะมีกรงหมูเด้งนะครับ พร้อมกับภาพเขาเรียกว่าเป็นบิลบอร์ดให้มาถ่ายรูปนะ อยากเป็นหมูเด้งในใจเธออะไรอย่างนี้นี่ ก็จะมีไอซ์วอลมีอะไรอันนี้ก็เป็นโลโก้ของสวนสัตว์นะครับ เราสามารถเข้าไปดูหมูเด้งได้นะครับ นี่หมูเด้ง สวัสดีหมูเด้ง มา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 หมูเด้ง พร้อมกับแม่มะลิด้วยนะครับ หมูเด้งก็จะเดินบ้างวิ่งบ้างแล้วแต่อารมณ์ นะ นอกจากหมูเด้งแล้วเนี่ย เราก็ยังมี หมูอื่นๆ หมูเด้งอื่นๆด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ฝั่งไหนก่อนดี ฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน ฝั่งนี้กันเดียว ตัวนี้เป็น หมูเด้งดินน้ำมันนะ ชอบล้อกันนะว่าดินน้ำมันก็มีหมูเด้งดินน้ำมันมาหนึ่งตัว สวัสดีครับน้องหมูเด้งดินน้ำมัน หมูเด้งดินน้ำมันก็จะหน้าตาแบบนี้ วิ่ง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  นะ ต่อมา นอกจากหมูเด้งดินน้ำมันแล้ว แล้วก็มีหมูเด้งอื่นด้วย ตรงนี้ขึ้นได้ไหมวะ ไม่ได้ไม่เป็นไร ออกทางนี้ มี5หมูเด้งนะ เรียกว่าเป็น ย่าน multiverse หมูเด้งแล้วกัน ปั๊บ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  นี่ หมูเด้งอยู่ในสวนสัตว์แล้วคนน่ารักอยู่ไหนโอ้ เป็นหมูเด้งกล่องนะอันนี้ <laughs> เป็นหมูเด้งแบบกล่อง หน้าตาพร้อมสวบคนมากเลย นี่ มีอีก2หมูเด้งนะครับ ตะกี้มีป้ายนี้ด้วยลืมอ่านป้ายนี้ อันนี้อ่านว่า หมูเด้งชอบซุกซนแล้วคนหน้ามนต์และชอบใคร นี่เป็นอันกลางอันเดิมนะครับ แล้วก็มีฝั่งนู้นอีก2อัน นี่มีไอซอหมูเด้งให้ถ่ายรูปด้วยนะครับ จะเป็นแบบขยายใหญ่มา เห็นหน้าหมูเด้งชัดๆ ใครอยากมาถ่ายรูปก็มาได้นะ นี่เป็นหมูเด้งการ์ตูน แล้วเป็นหมูเด้งที่หน้าตาเป็นการ์ตูน นี่ ฮิปโปแบบ อะไรวะ จมูกบาน ดูเดินตุ๊กติ๊ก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 ติ๊ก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 ลงน้ำแช่น้ำด้วย ติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก นี่ น่ารัก ก็จะวิ่งไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ต่อมานะครับอันนี้ มีป้าย หมูเด้งชอบกินแล้วนอน ส่วนพี่ชอบนอนนะรู้ยัง เอาไว้ มาถ่ายนะ อันสุดท้ายอันนี้แนะนำเลย นะ แนะนำเลย คือ ก๋วยเตี๋ยวหมูเด้ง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 นะครับ ความป้ายที่เขียนว่าหมูเด้งยังเป็นเด็กส่วนหนูตัวเล็กยังโสด ฮะ หมูเด้งทำหน้าตกใจฮะอะไรของมึงอะไรอย่างเงี้ย นะครับ นี่ เด้งขนาดนี้โอ้โห กินกันได้ทั้งหมู่บ้านนะครับสำหรับหมูเด้งอันนี้ ขอกินหน่อยครับ มีอีโมดกินไหม ไม่มีนั่ง เงียบ ขอนั่งชมหมูเด้ง ใครมันคิดนะหมูเด้งอันนี้โอ้ ก็มี5กรงนะครับหมูเด้งให้เข้ามาเล่นกันได้นะมีน้องก๋วยเตี๋ยวหมูเด้ง น้องหมูเด้งการ์ตูนนะครับน้องหมูเด้งปกติ หมูเด้งดินน้ำมันแล้วก็หมูเด้งกล่อง นะครับรักตัวไหนชอบตัวไหนก็แวะมาหาน้องได้นะครับแต่ว่าแม่มะลิจะมีกรงเดียว ก็คือกรงนี้นะครับ กรงหมูเด้งปกติ นะ แล้วกลัวน้องวิ่งออกไปหนีไปไหนนะน้องจะเดินเล่นอยู่ในนี้แหละนะครับ อย่างอื่นก็มีนะกระมังอะไรอย่างนี้นะไว้ให้หมูเด้งอาบน้ำนะครับมีถังน้ำนะ เนี่ยโอ้โหดูหน้าเขาปั๊บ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 เดินตึ๊ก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  นี่ขยับพึงขยับหู ชึบ ชึบ น่ารักปะ นี่ นะก็อย่างที่บอกไปว่าฟรีทั้งหมดนะครับกิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่4นะครับแล้วก็อยู่ไปจนถึงวันที่3เดือนหน้านะ4พฤศจิกายนถึง3ธันวาคม นะมีเวลาให้เล่นเยอะแยะอยู่แล้วนะครับเอ้ยตะกี้บอกยังว่าอยากได้ ตัวไอซ์วอลทำไมไอซ์วอลเล่น15เกมนะครับหรือว่าชนะ5เกมบูย่า5เกมยังไงก็ได้นะครับก็อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับน้องเล่น15เกมมันก็ถึงเดือนนึง นะ เล่น2วันเกมมันถึงเลย ก็ไปเล่นแล้วก็เอาของฟรีกันได้นะโซนหมูเด้งก็จะมาให้เล่นกันเหมือนเดิมนะครับเข้ามาถ่ายรูปทำคอนเทนต์กันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube IG TikTok ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละมา หมูเด้ง